สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ในคาบเรียนที่เจ็ดนะคะ ฮัลโหลเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้คุณครูนะคะ จะมาสอนเด็กๆในเรื่องแหล่งที่พบพืชและสัตว์ อ่า เอ๊ะ พืชเราสามารถพบพืชในที่ไหนบ้างเอ่ย เอ๊ะ เราสามารถพบสัตว์ในที่ไหนบ้างเอ่ย เด็กๆลองสังเกตผีเสื้อตัวนี้นะคะ ผีเสื้อตัวนี้กำลังมาดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าเวลาที่เราเห็นดอกไม้อยู่ที่ไหน มักจะมีแมลง ผึ้งหรือแม้กระทั่งผีเสื้อ มาดอมดม นั่นแหละค่ะ คือแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในบทเรียนนี้ให้เด็กๆตอบคำถามจากคลิปที่คุณครูถามเด็กๆนะคะ ไม่ต้องเขียนลงในสมุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ภาพที่หนึ่ง เด็กๆมองเห็นภาพนี้น่าจะเป็นภาพของอะไรเอ่ย เด็กๆตอบพร้อมกันนะคะ และเราสามารถพบเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้างในภาพนี้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปพบกับคำตอบกันเลย ภาพนี้เป็นภาพบริเวณริมชายหาด สิ่งมีชีวิตที่เด็กๆจะพบเจอมีอะไรบ้างคะ ต้นมะพร้าว มีปู มีกุ้ง มีปลา มีหอย มีต้นหญ้า ใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพที่สองนะคะ เด็กๆ ภาพที่สองนี่น่าจะเป็นภาพ อยู่บริเวณอะไรนะ ตอบค่ะ ถ้าผู้ปกครองเห็นเด็กๆกำลังนิ่งนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆตอบด้วยนะคะ ว่าเป็นภาพของอะไร เด็กๆอย่านั่งนิ่งนะลูกนะ ภาพนี้เด็กๆจะพบเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้าง เราไปพบกับคำตอบกันเลย ภาพที่สองคือเป็นภาพบริเวณแม่น้ำนะลูกนะ ในบริเวณที่มีแม่น้ำเราจะพบเจอ หอย ต้นหญ้า ผีเสื้อ ผักตบชวา ปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ อาจจะมีกุ้ง ปู อาศัยอยู่ในแม่น้ำด้วย ต่อไปบริเวณที่สาม เอ เด็กๆเคยพบเห็นไหมคะ น่าจะเป็นบริเวณอะไรนะ ตอบค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก และภาพนี้เด็กๆจะพบเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้าง เราไปพบกับคำตอบกันเลยค่ะ บริเวณที่สามเป็นบริเวณ ที่มีชื่อว่าป่าไม้นะคะเด็กๆ ป่าไม้สิ่งมีชีวิตที่เราจะพบเจอ หนึ่งละก็ต้องมีต้นไม้ใช่ไหมคะที่อยู่ในป่าไม้ก็ต้องมีต้นไม้ต้นหญ้าอาจจะมีดอกไม้ป่า พบปลาที่อยู่ในแม่น้ำกุ้งหอยปูปลา พบนกอาจจะเป็นนกหลายๆชนิดนะคะที่อาศัย อยู่ในป่า โอเค สรุปเนื้อหาในวันนี้นะคะเด็กๆแหล่งที่เราพบพืชและสัตว์ได้นั้น สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นใช้สภาพแวดล้อมเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งวางไข่หรือแหล่งอนุบาลสัตว์อ่อนแม้กระทั่งเป็นแหล่งหลบภัยและพรางตัวจากศัตรู วันนี้คุณครูแสงตะวันก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ